ที่อยู่ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ถนนพระราม6แขวงพญาไทเขตพญาไทที่ตึกถล่มวันที่28มีนาคมเวลา 13.20 น.ซึ่งมีทั้งหมด103คนเสียชีวิตประมาณ15คนสูญหาย79คนบาดเจ็บ9คนถ้าวิญญาณ ที่ ตายอยู่ในนั้นก็ให้รับทราบด้วยถ้ายังไม่ตาย ก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัย อยากเห็นจิตวิญญาณที่อยู่ในนั้น อยากเห็นผู้ที่ยังไม่เสียชีวิตที่อยู่ในนั้น เกิดปาฏิหาริย์ ให้กึ่งพุทธกาลให้คนได้รู้คนได้เห็น ให้คนได้เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาบ้างและเมื่อผู้ที่ตายแล้วก็พึงรับทราบจิตวิญญาณทุกดวงก็พึงรับทราบ วันนี้วัดป่าห้วยรินทินคนบุญ มาทำบุญทำกุศลเป็นกองบุญกองกุศลใหญ่ดังที่เห็นนั่นละ หลวงปู่ตะเตรียมและก็ปรารภธรรมตั้งแต่เมื่อวานเพื่อต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหารวมกันในวันนี้ แต่ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ความศรัทธาในการสร้างบุญสร้างกุศลของลูกของหลานทุกคนเพราะถือว่าวันนี้เป็นวันพระด้วยเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วย จึงอยากจะเห็นพวกเรานี่รวมตัวกันที่วัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญเพื่อต้องการประกาศให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยถูกสอนมาอย่างดีพวกเรามีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นในการรวมตัวกันในการสร้างบุญสร้างกุศลแต่ละครั้งเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับสังคมให้กับประเทศชาติบ้านเมืองว่าเราต้องดูแลกันโดยธรรมอีกคนหนึ่งเสียไปอีกคนหนึ่งต้องดูแลกันอีกคนหนึ่งตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากอีกกลุ่มหนึ่งพอที่จะพออยู่ได้หาสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ครอบครัวผู้ที่สูญเสีย ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มก็รับทราบ วัดป่าห้วยดินทินคนบุญลูกศิษย์ลูกหาทุกคนในชมรมและมูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโรก็เป็นกำลังใจให้พวกท่านทั้งหลายให้พวกลูกพวกหลานที่ตกทุกข์ได้ยากตกและกำลำบากบางคนนี่พ่อแม่เสียกำลังเรียนอยู่นั่นก็หมดหนทางที่จะไปเพราะไม่มีเงินที่จะมีผู้ที่จะให้ส่งเสียเรียนเพราะพ่อแม่ตายในตึกที่ถล่ม น่าสงสารมากบางคนนี่ลูกตาย ตัวเองแก่ชราภาพลูกพอที่จะหาเงินหาทองเป็นลูกดีเป็นคนดีกลับไปตายในสถานที่จุดนี้นั่นแหละหลวงปู่จริงโปงธรรมสังเวช วันนี้ฟังนะ ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน วิญญาณมีทุกดวงอยู่ที่นั่นก็รับทราบด้วย พึงรับทราบกระแสบุญ ที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ ที่ได้กระทำวันนี้ที่วัดป่าห้วยรินถิ่นคนบุญพร้อมศิษยานุศิษย์ทั้งคณะสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา และผู้ที่เอาใจช่วยที่ไม่ได้มารวมตัวกันที่วัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศ รวมกันเป็นพลังใหญ่ อำนาจศีลวิสุทธิ อำนาจสมาธิวิสุทธิ อำนาจปัญญาวิสุทธิ ที่พวกเราได้รวมกลุ่มกันสร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว เพกระจาย ครอบไว้ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน พลังที่ชุ่มเย็นครอบไว้จุดในจุดนั้น ซึมซับเข้าไปในจุดนั้น วิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากพึงรับกระแสบุญทุกดวงวิญญาณ ส่วนผู้ที่ยัง ไม่ได้เสียชีวิตยังมีชีวิตอยู่ ด้วยอำนาจศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิและสัจจะบารมีของหลวงปู่ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในใต้ซากตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี้ จงมีปาฏิหาริย์แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย มีชีวิตรอดออกมาได้ วันนี้เป็นวันมหามงคล วันที่หลวงปู่หลวงตารวมพลังบุญกับเราลูกศิษย์ลูกหาที่วัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญส่งบุญส่งกุศลถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ถล่มให้กับจิตวิญญาณทุกดวงที่ ตายอยู่ในจุดนั้นและ กลุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งสองระหว่างทิพย์และหยาบหมายถึงผู้ที่เสียแล้วและยังไม่เสียพึงรับบุญรับกุศล เมื่อรับบุญรับกุศลแล้ว พึงอนุโมทนาบุญ เมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิดขอโมทนาสาธุ เอาน้ำให้ลูกเขากินหน่อยลูก
น้ำกินนะน้ำกินนั่น
ถ้าวิญญาณ ได้รับกระแสบุญพอที่จะ มาอยู่ กับหลวงปู่ได้ก็ให้มาทุกดวงวิญญาณนะลูกนะ พากันมาลูกพากันมาหลวงปู่สร้างกระแสบุญเป็นถนนใหญ่ ตรงไปที่สำนักงานแผ่นดิน จุดที่ถล่มหน้าที่ถนนพระราม6แขวงพญาไทเขตพญาไท มาเลยลูกมารวมกันที่นี่ มารับบุญรับกุศล พอที่จะจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิก็จุติเคลื่อนย้ายภพภูมิ ถ้ายังมีการห่วงหาอะไรอาวรณ์ก็ทำจิตภาวนาให้จิตมันไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์กับวงศาคณาญาติให้ระลึกถึงบุญของตัวเองที่สร้างไว้กับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นี่ขอให้ลูกมีสติกำลังปัญญาด้วยอานุภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่ขอให้ลูกรับทราบนะลูกนะวันนี้ก็วิญญาณทุกดวงนะลูกนะ ที่เสียชีวิตที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่ม ทั้งหมดและวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากตกและกำลำบากที่อยู่ที่นั่นมาก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า ไม่คิดถึงกันอีก ก็ให้รับทราบนะลูกนะมารับบุญรับกุศลนะลูกนะมารับบุญรับกุศลทุกดวงวิญญาณ นั่นให้รับทราบแต่ในนี้ว่าวันนี้มูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโรชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยดิน และก็เหล่าลูกศิษย์ทุกคน ที่อยู่ในชมรมและอยู่ในมูลนิธิหลวงปู่นะ นี่ได้รวมพลังใจ ที่บริสุทธิ์พุทธผ่องส่งผล ส่งบุญกุศลให้ถึงจุดที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ตึกถล่มที่มีคนเสียชีวิต และรวมทั้งวิญญาณที่อยู่เดิมๆด้วยนะ ให้มารวมตัวที่วัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญหลวงปู่จึงหาที่พักที่อาศัยให้ก่อนที่ลูกหลานจะจุติเคลื่อนย้ายภพภูมิต่อไป รับบุญรับกุศลนะลูกนะรับบุญรับกุศลเมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเถิดขอโมทนาด้วยสาธุ ลูก วิญญาณทุกดวงรับทราบนะรับบุญรับกุศลรับบุญรับกุศล สงรับทราบหลวงปู่จะบังสกุล สาธุอิมังบังสกุระจีวรังอสามิกังเมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอสามิกังเมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอสามิกังเมหังปาปูนาติอนิจจาวตสังขาราอุปานดาวะยดัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวุปัสโมสุโค อนิจจาวตสังขาราอุปาดาวะยดัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวุปัสโมสุโคอนิจจาวตสังขาราอุปานดาวะยดัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวุปัสโมสุโคสาธุ น่าสงสารนะ วิญญาณแต่ละดวงแต่ละดวง ความเมตตามาครอบไปหมดนะ แล้วเราก็พลอยบินไปด้วย วิงเวียนไปด้วยจะอ้วกไปด้วย มาแต่ละคนนี่ มาแต่ละดวงวิญญาณนี่ เขาก็มาด้วยเขาเรียกว่าอะไร มาแบบ ไอ้แผ่นดินถล่ม <laughs> มาแบบแผ่นดินไหว <laughs> หมุนมาเหมือนกัน <laughs>
พระที่อยู่พม่าตาย30คนหลวงปู่
อะ
พระที่อยู่พม่ากำลังเรียนหนังสืออยู่ ตาย30ลูก
ตาย30 ลูก
เจ้าค่ะ
อ๋อแล้วก็มา เดี๋ยวไม่ได้ ดูข่าวเลย น่าจะให้พวกฤาษีตายนะลูก น่าจะให้พวกฤาษีกับพระอาปีกลุ่มนั้นตาย น่าเกลียดนะลูกนะในบางครั้งมันก็ยังไง ไม่ใช่ กล้าขนาดนั้นเนาะพระเราเนาะ หาความละอายไม่มี โอ้มันบวชมาทำไม กล้าฆ่าพ่อตัวเอง กล้าทำลายพ่อตัวเอง มันกล้าได้ยังไง ใช่ไหมลูก วิญญาณทุกดวงนะที่อยู่ที่ตึก นะตึก ที่แผ่นดิน ตึกที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะ ที่ถนนพระราม6แขวงพญาไทนะเขตพญาไทรับบุญรับกุศลนะวิญญาณมีอยู่กี่ดวงก็ตามนะหลวงปู่จะรับอุปการะทั้งหมด สร้างทางบุญไว้จากวัดป่าห้วยรินถึงที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินพากันมาที่นี่ลูก นั่นมาพักอยู่ที่นี่ก่อนที่จะจุติเคลื่อนใจภพภูมิต่อไปเอารับบุญรับบุญ ละพรลูกละพร สตุยทาวาริวหาปุรามปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัมเบมปุเรนตุสังกปาจันโดมปนะระโสยธามณิโชติระโสยธา
ปีติโย
วิวัชชันตุสัมบโรโควินัสตุมาเตปวันวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสาดิจังวุดาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังรัตนตยาดุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ดุขโรกภยาเวราโสกาสตุจุบัตวาอาเนกันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชัยสิทธิตนังลาภังโสติภกยังสุขังบาลังสิริงอายุจวันโนจาปุกังอุทิจยสวาสันตวัสสะจังอายุจาจีวาสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักขันตุสัมบเดวตาสัมบบุตตานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักขันตุสัมบเดวตาสัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัมบมังคลังรักขันตุสัมบเดวตาสัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสติภ วันตุเต